สวัสดีครับ คุณอยู่กับ Console Gamer Station นะครับ ห่างหายกันไปนานกับซีรีส์แกะกล่องรีวิวหรือว่าการ Unbox กล่องเกมธรรมดาเนี่ยแหละ แต่ว่าเราจะมารีวิวดูในส่วนของการออกแบบทั้งปกหน้า ปกหลังปกใน แล้วก็ตัวแผ่นของเกมนั้นๆ คลิปนี้ก็จะเป็นการ Unbox เกมสุดฮิตของ PlayStation ตั้งแต่ PS4 จนมาถึง PS5 นะครับ ก็เรียกได้ว่าออกช่วงปลายยุค Play สี่ แล้วก็เมื่อออกเจนใหม่ Play ห้า ก็มีการปรับปรุง ซึ่งอันนี้ไม่ใช่เวอร์ชันแรกนะครับ เวอร์ชันแรกเนี่ยออกไปตั้งแต่ปีที่แล้วปี สองพันยี่สิบ นะปีนี้ทางทีมงานเขาก็ได้ออกเวอร์ชันที่เป็น Director's Cut หรือว่าเวอร์ชันที่ Enhance สิ่งต่างๆ แล้วก็เพิ่ม ดี แอล ซี เข้าไปด้วย เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันว่าการออกแบบภายนอกภายในเป็นยังไง แล้วก็ตัวแผ่นให้อะไรมาบ้างนะ แน่นอนว่าแผ่นเวอร์ชันนี้ก็จะเป็นแผ่นของเวอร์ชัน PS5 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่กล่องกันก่อน ด้านหน้านะครับ ตัวแผ่นเขาบอกไว้เลยว่ามี Initial Premium Inside นะครับ ก็น่าจะมีอะไรแถมมาให้เป็นโค้ดอะไรพวกนี้ เกมนี้รองรับภาษาไทย Subtitle เมนูต่างๆ เป็นภาษาไทยหมดแล้ว Ghost of Tsushima เวอร์ชัน Director's Cut ก็เวอร์ชันที่อัปเกรดมาเป็น PS5 แล้วก็ add นู่น add นี่เข้าไป Sony เองน่าจะใช้เป็นคำว่า Director's Cut แล้ว ตัวแผ่นเนี่ย include Iki Island Story Expansion ก็คือเนื้อเรื่องเสริมนะครับของเกาะ Iki แล้วก็มีในส่วนของโหมด Legends Online Multiplayer นะครับ ส่วนหน้าปกเองนะครับ ใครที่เคยเห็นเวอร์ชันที่แล้วเนี่ยจะเป็นภาพสีนะก็ออกโทนมืดๆหน่อย พอเป็น Director's Cut เนี่ยเขาก็เอาโทนสีที่ทางทีมเนี่ยเขาเน้นหนังซามูไรเวอร์ชันขาวดำนะก็เอามาทำเป็นปกให้ออกเป็นโทนสีขาวดำแล้วก็ตัดกับสีเหลืองๆนะให้ดูเก่าๆดูคลาสสิกมากขึ้นนั่นเอง ส่วนสันข้างนะครับก็ยังคงสีคล้ายๆกับหน้าปกคือเป็นครีมขาวๆหน่อยนะครับ Ghost of Tsushima ส่วนด้านหลังเป็นตัวหนังสือภาษาอังกฤษนะครับ ก็บอกว่า include อะไรมาให้บ้างคล้ายๆกับหน้าปก แล้วก็มีโปรยว่า a storm is coming นะครับ พายุกำลังจะมานะแล้วก็มีเรื่องราวของ background เนื้อเรื่องของ Ghost of Tsushima มาให้นะแล้วก็บอกฟีเจอร์เล็กๆ น้อยๆนะก็คือเราจะได้สำรวจโลกญี่ปุ่นโบราณเป็นแบบ Open World Adventure ตัวเกมอันนี้คือรวม Original Content ของเกมเวอร์ชันแรกนะ แล้วก็ Add on สิ่งต่างๆเข้าไป ส่วน Content ว่าเพิ่มอะไรไปบ้างเนี่ย เดี๋ยวรอรับชมรีวิวของ Ghost of Tsushima เวอร์ชัน Director's Cut นี้ได้ Require นะ หกสิบห้า กิกสำหรับเนื้อที่บนเครื่อง แล้วก็ตัวนี้รองรับฟีเจอร์สั่น แล้วก็ Adaptive Trigger ด้วย อันนี้ก็จะเป็นโซนของประเทศไทย เสียงก็จะมี Eng แล้วก็ Subtitle นะ ก็จะบอกเลยว่ามี Eng มีภาษาจีน แล้วก็มีภาษาไทยด้วยนั่นเอง โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาดูภายในกล่องกันสำหรับแผ่นเกมนะครับ ก็คงต้องขอขอบคุณทางร้าน Open Source Rama เก้า Game Shop นะครับที่สนับสนุนแผ่นมาให้กับทาง Channel ได้ Unbox แล้วก็รีวิวเกมนี้กัน สำหรับภายในกล่องนะก็ อันแรกเลยก็จะเป็นโค้ด ให้ดาวน์โหลด Ghost of Tsushima Director's Cut นะครับสำหรับ Early Purchase Bonus มี Digital Mini Soundtrack ก็มี track ใหม่เพิ่มให้อีกสอง track ด้วย แล้วก็จะมีงาน Artwork นะครับ อีกอันนึงก็เป็น Information ธรรมดา ก่อนที่จะไปดูที่ตัวแผ่นเดี๋ยวเรามาดูภายในกล่องกันเล็กน้อยนะ ก็มีหน้าปกในมาให้ด้วยนะครับ ก็ยังคงธีมแบบเดียวกับด้านหน้านะครับ ก็คือเรียบๆ แล้วก็โทนใช้เป็นสี ขาวครีม แล้วก็ตรงนี้จะมี ลวดลายคล้ายๆกับภาพวาดพู่กันอยู่นะครับ ก็ สวยงามดีทีเดียว คราวนี้ที่ตัวแผ่นนะครับ ยังคงเล่นลวดลายเหมือนกับหน้าปกทั้งด้านหน้าด้านหลังด้านใน ก็เป็นโทนสีออกครีมนะครับ ตัดกับขาวครีม แล้วก็จะเป็นรายละเอียดของตัวแผ่นนะครับ ก็ประมาณนี้เรียบๆนะ ก็สำหรับการออกแบบ artwork ตัวแผ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าปกด้านนอกด้านใน รวมไปถึงแผ่นเกมก็เรียกได้ว่าใช้ธีมแบบเรียบหรูคลาสสิกนะ ก็ใช้โทนสีออกขาวดำ แล้วก็มีตัดด้วยสีขาวครีมครีมนิดหน่อย ก็ถือว่าสวยงามดีทีเดียว เดี๋ยวเราไปดูคะแนนรีวิวของแผ่นเกม Ghost of Tsushima Director's Cut กันสักเล็กน้อยนะครับ ก็เหมือนเดิมนะ โดยคะแนนนี้จะไม่ได้รวมคอนเทนต์ตัวเกมนะ เพราะฉะนั้นรีวิวของตัวเกมนี้เดี๋ยวมีออกมาแน่นอน ยังไงก็รอติดตามกัน สุดท้ายก็อยู่ที่คุณว่าจะซื้อหรือเปล่า คิดเห็นอย่างไรกับแผ่นเกม Ghost of Tsushima Director's Cut หรือว่าตัวเกมก็อย่าลืมพูดคุยกันได้ในคอมเมนต์นะครับ สุดท้ายก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คลิปจาก Console Gamer Station หรือว่ากดสมัครสมาชิกเพื่อรับสิทธิพิเศษต่างๆ มากมาย สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ